ม้า อรนภาอวดดราม่าไร้ผล ห่อหมกแม่ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า กลายเป็นประเด็นดราม่าไม่จบ หลังม้า อรนภาแสดงความคิดเห็นต่อกรณีเด็กนักเรียนชุมนุมหน้ากระทรวงศึกษาธิการ จนสร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง เป็นเหตุให้เจ้าตัวถูกปลดจากการเป็นพิธีกร หลังจากนั้นมดดำคชาภาก็เปิดเผยว่า ม้า อรนภาระบุว่า ฉันเข้าใจรู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับฉัน ขอบคุณที่เป็นห่วง รู้อยู่แล้วว่าจะต้องโดนด่า แต่ก็ไม่คิดว่าจะมหาศาลขนาดนี้ แต่คิดออกไหม ฉันไม่อยากเป็นคนตกงาน ล่าสุดเมื่อวันที่ 2 กันยายน ม้า อรนภาได้อัปเดตสถานการณ์ชีวิต เข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของหมอเหรียญทองแน่นหนา ซึ่งโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook กรณีที่โลกออนไลน์มีการแบนสปอนเซอร์เนชั่นทีวี แต่ไม่มีใครกล้าแบนโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ ที่เป็นหนึ่งในผู้ลงโฆษณาในเนชั่นทีวี เพราะถ้าแบนโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ ก็จะยิ่งทำให้กิจการรุ่งเรือง โดยม้า อรนภาคอมเมนต์ในโพสต์ดังกล่าวระบุว่า เหมือนห่อหมกแม่ของม้าค่ะ ตอนนี้ขายดีคิวจองยาวเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ